สวัสดีครับผมมาพบกับอึ่งฮะรายการรถแซ่บเว่อร์ by BTS ครับผมนะหลังจากห่างหายกันไปนะฮะผมนะไปทำธุระเสร็จแล้ววันนี้ก็เอา TOYOTA Harrier ครับปี สิบสี่จุดสิบห้า สีขาวครับเครื่อง สองจุดห้า นะฮะ L นะครับผมระบบนะฮะไฮบริดนะครับผมคันนี้นะฮะนำเข้าแบบ สามสอง รุ่นนี้รุ่นท็อปเลยนะไม่วิ่งมาเพียง ห้าหมื่นกิโลบุ๊กกุญแจสำรองนี่ครบเลยมาพร้อมกับชุดแต่ง MZ Speed นะฮะสวยมากๆครับผมสวยแบบไหนอะไรยังไงตามผมมาดูภายในดีกว่าตามมาครับผม เอาละครับผมมาดูภายในนะครับผมบอกก่อนว่ารถคันนี้มือเดียวออกห้างป้ายแดงเลยนำเข้าแบบ สามสอง นะครับผมนะคันนี้นะฮะเล่มนะฮะไม่มีคลัตช์ชำรุดสูญหายใดๆทั้งสิ้นนะฮะมาดูกิโลไมล์ครับเจ้าของเดิมเนี่ยใช้มา ห้าหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยแปด กิโลนะครับไมล์แท้แน่นอนนะฮะไมล์แท้เลยนะครับไม่แท้นะฮะก็อย่างอย่างที่ผมบอกนะฮะผมยินดีรับซื้อคืนถ้านับคันนี้เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้า memory เบาะสองจุดนะฮะคันนี้นะครับผมมาพร้อมกับปุ่ม cruise start นะพวงมาลัยสภาพนี่ค่อนข้างที่จะเยี่ยมนะครับผมพวงมาลัยนะฮะออกแบบมาเป็นสามก้านจะมี multifunction มี cruise control คอนโซลเนี่ยจะตัดด้วยสีดำตัดด้วยสีน้ำตาลนะครับเบาะเป็นตัวสีดำตรงแผงข้างเนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะครับผมหลังคาเนี่ยจะเป็นสีดำตรงกลางฮะจะเป็นหน้าจอค้าเนี่ยไปเปลี่ยนมาแล้วนะฮะเป็นเครื่องเสียงของ Pioneer เพราะว่าถ้าจอเดิมเนี่ยจะเป็นอัพของญี่ปุ่นตัวเนี้ยมันไม่สามารถที่จะรองรับไม่ว่าจะเป็นเนไทยหรือว่าจะเป็นคลื่น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม หรือว่าอะไรที่เกี่ยวกับอของคนไทยได้เนี่ยมันไม่สามารถที่จะเล่นได้นะลูกค้านะครับเขาก็เลยไปเปลี่ยนนะฮะของ Pioneer ของแท้นะฮะไม่ใช่ของจีนแดงนะบอกก่อนนะของแท้เล่นได้ทุกอย่างนะฮะนะครับผมระบบแอร์เนี่ยเป็นแอร์แยกอิสระนะครับผมซ้ายและขวาแอร์แยกนะฮะนะด้านเบาะนะครับผมปรับอุ่นได้นะฮะแยกกันเลยครับด้านซ้ายและด้านขวานะฮะนี่ครับเกียร์นะฮะเป็นเกียร์ออโต้เกียร์แบบ Tiptronic นะครับสามารถเล่นเกียร์ได้นะครับผมถึงหก speed ด้วยกันสภาพเบาะนี่ผมบอกได้เลยว่าภายในนี่ไม่มีช้ำเลยนะฮะผมเดี๋ยวผมตอนนี้ผมได้มายังไม่ได้บิ้วยังไม่ได้สปานะฮะหรือว่ายังไม่ได้นะฮะทำความสะอาดใดๆทั้งสิ้นเดี๋ยวผมเอาไปบิ้วเอาไปทำความสะอาดแล้วครับผมเดี๋ยวผมบอกได้เลยว่านะสวยมากๆนะครับผมสวยมากเลยหลังคานะฮะเป็นหลังคาสลูปนะฮะสามารถเปิดรับลมได้นะฮะ moonroof ได้สลูปได้นะฮะได้สองอย่างเลยนะฮะสภาพเบาะด้านหลังนะฮะสภาพนี่ใหม่มากครับผมอยากให้มาเห็นกับตาตัวเองนะจะรู้เลยครับว่าสภาพเนี่ยใหม่แค่ไหนนะครับผมด้านหลังก็จะมีที่วางแก้วนะครับผมเดี๋ยวตามผมดู option ด้านหลังครับกับหัวน็อตฝากระโปรงดีกว่าตามมาครับ เอาละผมมาดูด้านหลังนะฮะด้านหลังนี่ก็จะมีตัวเซ็นเซอร์พร้อมกับชุดแต่งท่อคู่คันนี้มันเป็นชุดแต่งนะฮะของ MZ นะฮะ Speed มันจะเป็นชุดแต่งมาไม่ว่าจะเป็นด้านข้างนะฮะสเกิร์ตท้ายหรือว่าสเกิร์ตหน้านะฮะมันจะเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะฮะนะครับผมมาดูออปชั่นครับนะว่าคันนี้นะฮะ เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับผมเปิดปิดด้วยไฟฟ้านะครับนี่ครับ ขึ้นมาแล้วนะครับผมนี่ครับสวยๆเลยนะฮะคันนี้นะด้านหลังนี่ค่อนข้างที่จะกว้างนะฮะกว้างมากครับผมใส่กระเป๋าเดินทางหรือว่าถุงกอล์ฟเนี่ยผมบอกว่าเลยว่าใส่ได้สบายๆแน่นอนมาดูหัวน็อตครับหัวน็อตไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขยับนะฮะไม่มีรอยสนิมกัดกินหรือว่าไม่มีรอยถอดใดๆทั้งสิ้นผมรับประกันให้เลยนะฮะรอยเม็ดอาร์คหรือว่ารอยแนวยานะฮะรอยซิลิโคนนะนะเดิมๆเลยนี่ครับนี่ครับสติ๊กเกอร์นะครับเดิมๆยังอยู่ครบนะครับผมรอยแนวยานะฮะเดิมๆนะฮะยังอยู่ครบหมดเลยนะครับผมหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับสีเดิมๆเดี๋ยวตามผมดูด้านหน้าครับ เอาเรามาดูด้านหน้านะครับผมด้านหน้าในหัวน็อตนะฮะฝากระโปรงนะครับผมไม่มีแกะไม่มีขยับใดๆทั้งสิ้นนะฮะหัวน็อตแก้มครับไม่มีการแกะไม่มีการถอดออกไปทั้งสิ้นแผงกันจำนวนความร้อนยังอยู่ครบสติ๊กเกอร์นะฮะสามสี่จุดนะครับยังติดอยู่ครบหมดเลยเป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลยนะฮะแผงกันความร้อนนะครับยังอยู่ครบหมดเลยนะเหล็กด้านนอกเหล็กด้านในรอยแนวยาซิลิโคนครับประกบกันนะฮะยังเก็บงานได้ละเอียดเรียบร้อยนะครับไม่มีการแกะไม่มีการแซะไม่มีการถอดออกไปใดๆทั้งสิ้นนะครับผมสีผิวด้านในนะครับผมหรือว่ารอยเม็ดอาร์คครับเดิมๆเลยนะพลาสติกครับที่อยู่ด้านในห้องเครื่องครับไม่มีแตกไม่มีกรอบไม่มีหักใดๆทั้งสิ้นคานหน้าคานเดิมๆนะฮะสภาพห้องเครื่องไม่มีเยิ้มนะฮะไม่มีรอยซึมของน้ำมันใดๆทั้งสิ้นนะครับห้องสภาพห้องเครื่องเนี่ยแห้งๆเลยนะครับผมคันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นไฟหน้านะครับเป็นไฟโปรเจคเตอร์หรือว่าไฟ daylight ครับผมไม่มีขาดนะครับไม่มีอมเหลืองไม่มีร้าวใดทั้งสิ้นสีกันชนหน้าค่อนข้างที่ดีไม่มีรอยถลอกหรือว่าไม่มีรอยชนใดทั้งสิ้นทั้งสิ้นนะครับผมคันนี้นะฮะสภาพนะฮะโดยรวมแล้วนะฮะคันนี้ถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับผมให้เลยครับ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมคันนี้นะฮะราคาครับเปิดไปเลยครับ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับผมราคานี้นะฮะผมให้สิทธิ์สำหรับคนที่จะโอนมัดจำมาบัญชีเดียวเท่านั้นเลยบัญชีของนายจารุพัฒน์คำมันตีนะฮะบัญชีอื่นผมไม่รับผิดชอบทุกกรณีนะฮะผมให้นะฮะโอนบัญชีเดียวเท่านั้นนะฮะถ้ามีเบอร์พนักงานหรือว่าเซลล์ของ Breyton Sure อยู่แล้วนะฮะสอบถามรายละเอียดได้เลยว่านะฮะคันนี้จัดได้เท่าไหร่นะฮะผ่อนเดือนละเท่าไหร่นะฮะถ้ามีรถเก่าจะเทิร์นรถใหม่ส่งรายละเอียดมาเลยครับสำเนารถของท่านแล้วก็ไมล์รถของท่านแล้วก็รูปรถของท่านเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ของเราไปประเมินราคาให้นะครับผมแล้วคันนี้นะฮะผมรับประกันชนจมน้ำพลิกคว่ำคนตายในรถนะฮะให้ทุกกรณีถ้าคุณตรวจเจอผมยินดีรับซื้อคืนแล้วโชคอีกหนึ่งชั้นครับนะผมรับประกันนะฮะหลังการขายให้นะกับบริษัทของ จี พี เอส ครับหนึ่งปี หนึ่งหมื่น กิโลครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์เกียร์กล่องไดสตาร์ทคอมแอร์หม้อน้ำสายพานหัวฉีดนะครับผมรับประกันแล้วอีจิปาถะอีกมากมายครับผมรับประกันให้หนึ่งปี หนึ่งหมื่น กิโล ซื้อรถที่นี่สบายใจได้เลยครับรับประกันชนจมน้ำพลิกคว่ำรับประกันหลังการขายให้รับประกันไมล์แท้ให้รับประกันครับว่าเล่มไม่ชำรุดสูญหายแล้วที่สำคัญถ้าจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านผมยินดีคืนมัดจำให้ทุกกรณีเป็นยังไงบ้างครับผมนะสบายใจได้เลยนะฮะราคาหนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทราคานี้ใครเร็วกว่าได้ไปครอบครองครับผมนะวันนี้อึ่งลาไปก่อนสวัสดีครับ